ชุดโปรโมชั่น 890 บาทจัดเต็มจากทางร้านเรานะครับ เป็นชุดของสว่านไร้สายยี่ห้อ Enzo นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมอเตอร์ใหญ่รูปทรงยาวนะครับ ขนาดอยู่ที่ 48 โวลต์นะครับผมรุ่นใช้งานหนัก สว่านตัวนี้สามารถใช้เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนและยิงสกรูได้เลยนะครับผมกับกล่องใส่อุปกรณ์ของแถมจัดเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสินค้ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเนี่ยฮะเป็นสีดำส้มจับกระทัดมือดีครับ เป็นมอเตอร์ใหญ่พร้อมด้ามจับยาวนะครับผม สว่านตัวนี้สามารถ slow ได้ตามนิ้วมือเรานะครับผม มีไฟ LED ส่องสว่าง และหมุนซ้ายหมุนขวาได้ครับ ถ้าเรากดทางซ้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นหมุนซ้าย กดฝั่งนี้ก็จะเป็นหมุนขวา มีรอบเร็วรอบช้าอยู่ข้างบนนะครับ ดันมาข้างล่างเบอร์1เป็นรอบช้าครับผม ดันไปข้างบนเบอร์2เป็นรอบเร็วนะครับ ข้างบนปรับเป็นค่า torque ยิงสกรูนะครับผมนะฮะ มีตั้งแต่เบอร์1จนถึง15นะครับผม แล้วถ้าเราปรับมาตรงนี้ปุ๊บลูกดอกสว่านนะครับ ก็จะตัดระบบสกรูออกใช้สำหรับเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองทดสอบสว่านไร้สาย Enzo โดยการเจาะผนังปูนดูนะครับ ทดสอบกับดอก3หุน10มิลนะครับผมเต็ม max ของหัวเลย หัวตัวนี้จับได้ดอก3หุน10มิลนะครับผม ลองเจาะผนังปูนดูนะครับ กับการใช้งานรีวิว นะครับเข้าได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องง้อสว่านไฟฟ้าเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในชุดที่จะแถมให้นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีกระเป๋าพลาสติกใส่ให้นะครับพร้อมถ่าน 48 โวลต์ลูกใหญ่ให้ถึง 2 ก้อน พร้อมแท่นชาร์จนะครับผม แล้วก็ในชุดก็จะมีตลับเมตรแถมให้ดอกยิงสกรูไซส์เล็กทั้งหมด 10 ดอกนะครับผม แล้วก็ไซส์ขนาดกลาง 5 ดอก ตัวยาว 1 ดอกนะครับของดอกยิงสกรู ข้อต่อตัวหนึ่งนะครับ ดอกเจาะไม้กับเจาะเหล็กอย่างละ3พร้อมสายตัวหนอนนะครับผมที่ว่าไว้ไขตามซอกได้นะครับ เวลาเข้าที่ยากนะครับผม ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 890 นะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่ต้องบวกไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม และโปรโมชั่นจากทางร้านเราต่อที่2นะครับ ถ้าพี่สนใจนะครับผม4อย่างนี้นะครับ เริ่มจากบล็อกยิงสกรูนะครับผมนะฮะเป็นบล็อกแม่เหล็กนะครับ ดอกเจาะปูน8ตัวชุดนะครับของ Enzo มีไซส์เบอร์ตั้งแต่3จนถึง10เลยนะครับผม แล้วก็บล็อกชุด40ตัวชุดนะครับผมเนี่ยฮะมีด้ามฟรีให้พร้อมเลยนะครับผมพร้อมบล็อกหัวเทียนนะฮะเอาไว้ขันงานได้สบายเลยนะครับ และก็มีตัดกระจกนะครับผมจะตัดกระเบื้องก็ได้นะครับ4อย่างนี้ราคาเต็มอยู่ที่750นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นคืนกำไรให้ลูกค้า บวกเพิ่มเพียงแค่200บาทนะครับรวมเป็น 1,090 บาทนะครับผมก็จะได้ชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มไปเลยนะครับผม นะฮะส่วนการใช้งานตัวนี้มีดตัวนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับราคาหน้าร้านก็อยู่350แล้วนะครับแต่ผมจะลองทดสอบมีดตัวนี้ให้ดูนะครับผม โดยการตัดกระจกกับกระเบื้องนะครับผม เริ่มจากตัดกระจกก่อนนะครับ ต่อไปตัดกระเบื้องนะครับผม นะครับ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเราแจ้งรายละเอียดสินค้ากับราคากันอีกรอบนะครับผม ชุดนี้ราคาอยู่ 890 จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับผม บวกเพิ่ม 200 บาท กลายเป็น 1,090 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเก็บปลายทาง โอเคครับ จบการรีวิวเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ